ด้านของโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะก็ออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาของทางด้านแกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาตินะคะโดยยืนยันนะคะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่กัมพูชาจับกลุ่ม7คนไทยไป และพร้อมนะคะที่บอกว่าตอนนี้เตรียมจะพิจารณาฟ้องผู้กล่าวหาที่ทำให้กระทรวงกลาโหมได้รับความเสียหายอีกด้วยค่ะ พันเอกธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมได้ชี้แจงข้อกล่าวหาของนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์แกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติที่กล่าวหาว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้ติดต่อนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกัมพูชาเพื่อให้จับกุม7คนไทยที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคงสูงจังหวัดสระแก้ว
ได้กล่าวในระหว่างการชุมนุมที่หน้า ทำเนียบรัฐบาล
แต่เมื่อพบว่ามีสสของพรรคประชาธิปัตย์รวมอยู่ด้วยจึงพยายามเจรจาขอให้ปล่อยตัวสสพรรคประชาธิปัตย์
ภาคภูมิใจ ในอุดมการณ์ของท่าน
ซึ่งเป็นเหตุให้กลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติต้องออกมาเคลื่อนไหวนะคะซึ่งพันเอกธนาทิพย์ก็ยืนยันค่ะว่าข้อกล่าวหาของนายชัยวัฒน์ที่พาดพิงถึงพลเอกประวิตรโดยตรงเป็นข้อกล่าวหาที่บิดเบือนเลื่อนลอย
ที่ได้ กับผม พร้อมด้วย คณะนายทหารชั้นผู้
ไม่มีมูลความจริงและไม่ได้ผ่านการพิจารณากลั่นกรองเสียก่อนนะคะซึ่งก็ส่งผลให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมและเกิดความเสียหายต่อประเทศในด้านความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยทั้งนี้ก็ยืนยันว่ากองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดและสามารถช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้เกิดความเรียบร้อยได้นะคะขณะเดียวกันก็ยังเห็นว่าการเคลื่อนไหวของเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของระหว่างสองประเทศได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบไปยังหน่วยทหารในพื้นที่ ปรากฏว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการ ให้ทราบล่วงหน้านะคะว่าถึงการเดินทางไปแนวชายแดนของคนไทยทั้ง 7 คนที่ถูกจับกุมตัว พร้อมกับย้ำว่าไม่มีเหตุผลใดๆ ที่พลเอกประวิตรจะกระทำตามที่ถูกกล่าวหา จึงอยากจะขอให้สื่อมวลชนและประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน และตระหนักถึงการมีส่วนร่วมของคนไทย ในการสร้างความรัก ความสามัคคี เพื่อให้การแก้ไขปัญหาของประเทศเป็นไปได้ด้วยดี พันเอกธนาทิพย์ยังบอกด้วยว่าในฐานะโฆษกกระทรวงกลาโหม ได้เตรียมปรึกษาด้านกฎหมายกับกรมพระธรรมนูญ เพื่อดำเนินการฟ้องร้องนายชัยวัฒน์ในฐานะที่ทำให้กระทรวงกลาโหมได้รับความเสียหาย เนื่องจากพลเอกประวิตรอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ นอกจากนี้ยังยืนยันด้วยนะคะว่ากองทัพจะไม่เข้าไปก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมของกัมพูชา และการประสานด้านการช่วยเหลือคนไทยทั้ง 7 คนในขณะนี้ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
กระทรวงกลาโหมขอชี้แจงว่าข้อกล่าวหาของนายชัยวัฒน์ ซึ่งพาดพิงโดยตรงถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นคำกล่าวที่บิดเบือน เลื่อนลอยไม่มีมูลความจริงและไม่ได้รับการพิจารณากลั่นกรอง ก่อให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมและเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติในด้านความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน